ฮวงจุ้ยประเทศญี่ปุ่นมีอะไรดีวันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบนะครับผมอาจารย์แบงค์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยไม่ทุบเน้นปรับฮวงจุ้ยตามธรรมชาติตามพลังงานของบ้านคุณนะครับฟังคลิปนี้ดีจะได้รู้ว่าที่ญี่ปุ่นเขาจัดฮวงจุ้ยกันยังไงนะครับอย่างที่หนึ่งที่ผมสนใจมากเลยนั่นคือดองกี้โฮเต้นะฮะที่ดองกี้เนี่ยมักจะเป็นสถานที่หลายคนไปช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งผู้อยู่อาศัยเองนะแต่ต้องบอกว่าดองกี้มันมีน่าสนใจยังไงล่ะในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยพื้นที่ที่มีความซับซ้อนครับดองกี้เนี่ยจะมีการวางของค่อนข้างจะสลับกันจุดที่ขายดี จุดที่ขายไม่ดี จะมีการสลับกันค่อนข้างเยอะรวมถึงการเดินครับจะมีให้เดินวนค่อนข้างเยอะมาก เพราะฉะนั้นการเข้าออกจะค่อนข้างลำบากจะไม่ได้ง่ายเอาจริงๆเนี่ยเราเราสามารถสังเกตที่ดองกี้ประเทศไทยได้เลยเขาจะมีการเข้าแค่รูเดียวและออกทางเดียวเท่านั้น ไม่ใช่อยู่อยู่จะเข้าปุ๊บอยู่จะเดินออกทางเข้าไม่ได้ด้วยนะฮะใครก็ตามที่ไปดองกี้อย่างน้อยต้องเสียอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นขนมของกินเสื้อผ้าอิเล็กทรอนิกส์หรืออะไรสักอย่างกลับบ้านอย่างแน่นอนนะฮะใครที่เจอนี้คอมเมนต์กันหน่อยว่าเป็นแบบนี้เหมือนกันอาจารย์ใช่เลยอะไรเงี้ยนะถ้าสังเกตดีๆคุณจะรู้ว่าฮวงจุ้ยมีอยู่จริงครับ